ครับ สวัสดีครับ ทั้งช่องเสี่ยหยองรถไถ คือเก่าเหมือนเดิม บ่มีหยังครับ ตัดหญ้าไว้ให้งัวคือเก่าครับ ตัดหญ้าใหม่คือเก่าล่ะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทั้งช่องเสี่ยหยองนำเด้อครับ ได้เบิ่งคลิปแล้วก็กดติดตามให้นำแน่ ขอบพระคุณหลายๆ ผู้ที่กดติดตาม ผู้ที่ยังบ่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้นำแน่ ขอบพระคุณล่วงหน้า มีสองช่องทาง ทั้งยูทูบเสี่ยหยองรถไถ ทั้งเพจเฟซบุ๊กเสี่ยหยองรถไถคือกันครับ กดติดตามให้นำแน่ ขอบพระคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งคลิปให้ ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ การตัดหญ้าของแม่น้องปลาตัดจั่งใดจั่งใด ก็อาจสิเว้าบ่เก่งแหน่ ก็บางเทื่อก็ภาพบรรยายไปนำ หาคำเว้ามาเว้าสู่พี่สู่น้อง บ่ทันได้เว้าหลายครับ เรื่องตัดหญ้าตัดวิธีใดจั่งใด ก็ตัดจั่งซี้ซุมื้อล่ะครับ มื้อใดผมได้มานำก็ผมก็ได้ถ่าย บางมื้อผมติดธุระก็บ่ได้ถ่าย บางทีแม่น้องปลาติดธุระ ผมก็ตัดผู้เดียวครับ บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายตอนตัด ช่วงนี้งานรถไถบ่ทันได้มีก็มาเลี้ยงงัวนำกันล่ะครับ อีกจักหน่อยอีกเดือนสองเดือนก็สิมีงานอัดเฟียง ก็สิได้ไปอัดเฟียง แม่น้องปลาก็สิดูแลผู้เดียวเลี้ยงงัว ผมว่างจากอัดเฟียงก็สิมาดูแลซอยนี่นะครับ งานเฮาก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็แต่ละมื้อก็สิประมาณนี้ ตัดหญ้าแหน่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง การตัดหญ้าตัดจั่งใด ตัดเป็นแถวเป็นแนว วิธีตัดจั่งใดจั่งใด ไว้คลิปต่อๆ ไปผมก็จะอธิบายให้ฟัง ส่วนมากก็สิเคยตัดทุกคนล่ะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ เพียงแค่นี้ก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง